ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีต้องระวังมิจฉาชีพกันให้ดีๆด้วยนะครับมีเหยื่อแชร์ที่จังหวัดชัยภูมิเข้าไปแจ้งความเอาผิดกับบริษัทที่หลอกชักชวนให้ไปร่วมลงทุนอ้างว่าจะให้ผลตอบแทนดีแต่สุดท้ายไม่ได้เงินตามที่สัญญาเอาไว้ครับ ผู้เสียหายจากการถูกหลอกให้เล่นแชร์นำเอกสารหลักฐานการร่วมลงทุนเข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองชัยภูมิเพื่อให้ดำเนินคดีกับบริษัทเอกชนรายหนึ่งที่ชักชวนร่วมลงทุนในลักษณะแชร์ลูกโซ่อ้างว่าจะให้ผลตอบแทนสูงทำให้มีผู้หลงเชื่อจำนวนมาก สำหรับขั้นตอนการลงทุนนะครับจะต้องสมัครเป็นสมาชิกพร้อมกับซื้อผลิตภัณฑ์1ชิ้นจากนั้นก็ให้รอเงินปันผลจากเงินที่ลงทุนไปครั้งแรกภายใน7วันจะได้เงินปันผลทันทีเลย 1,500 บาท มีผู้เสียหายที่หลงเชื่อเป็นจำนวนมากนะครับพอหลงเชื่อแล้วก็ลงทุนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นหลังจากนั้นบริษัทก็เริ่มบ่ายเบี่ยงไม่ยอมจ่ายเงินปันผลให้อีกเลยก็เลยตัดสินใจเข้าแจ้งความดำเนินคดี ขณะนี้ที่จังหวัดชัยภูมิพบว่ามีผู้เสียหายหลายร้อยคนมูลค่าประมาณ100 ล้านบาทเบื้องต้นตำรวจสอบปากคำผู้เสียหายทั้งหมดแล้วเดี๋ยวจะออกหมายเรียกผู้ถูกกล่าวหามารับทราบข้อกล่าวหากันต่อไปนะครับ